สวัสดีครับวันนี้พี่สองอยู่ที่ร้านเจ๊ดาข้าวขาหมูอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีและแน่นอนว่าเมนูแนะนำที่นี่ก็คือข้าวขาหมูนั่นเองครับขาหมูที่ถูกปรับปรุงสูตรจนได้ที่ต้มจนเปื่อยแล้วดึงกระดูกออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับสำหรับข้าวที่ร้านเลือกใช้เป็นข้าวหอมมะลิ 100% นะครับวัตถุดิบต่างๆก็เลือกใช้แต่ของดีปลอดภัยลูกค้ามาทานสบายใจได้เลยครับตามสโลแกนของร้านว่าเข้มข้นทุกจานอร่อยทุกคำร้านเปิดบริการทุกวันนะครับตั้งแต่6โมงเช้าไปจนถึงบ่าย2โมงครึ่งใครอยู่ดำเนินสะดวกหรือแวะมาเที่ยวตลาดน้ำต้องแวะทานแล้วนะครับวันนี้พี่สองก็สั่งมาลองชิมทั้งหมด 5 เมนูด้วยกันครับ เริ่มจากข้าวขาหมูจานแรก เนื้อนุ่มเปื่อยได้ที่สำหรับพริกดองของเขาก็นะครับ ก็จะเป็นพริกสีเหลืองนะครับ แบบนี้หวานๆนิดนึง ต่อมาเป็นเมนูต้มเลือดหมูนะครับ น้ำซุปกลมกล่อมเครื่องในก็สดสะอาดไม่มีกลิ่นครับ ถัดมาเป็นเมนูต้มแซ่บหมูเด้งต้องบอกเลยว่าชามนี้ต้องลองนะครับแซ่บมากๆ อีกเมนูแนะนำข้าวกะเพราไก่กรอบ spicy รสชาติจัดจ้านต้องลอง และเมนูขายดีของทางร้านอีกอย่างก็คือกะเพราขาหมูครับสำหรับราคาก็ไม่แพงเลยครับเริ่มต้น 40 บาทตามนี้เลยครับใครไม่สะดวกมาสามารถสั่ง Delivery ได้ packaging ดีมาก ร้านอยู่ใกล้แยกไฟแดงธนาคารกสิกรไทยสาขาดำเนินสะดวกนะครับเห็นไฟแดงแล้วเลี้ยวเข้าไปประมาณ 50 เมตร ร้านจะอยู่ขวามือครับ มีที่จอดรถด้านข้างร้านนะครับ ร้านหาไม่ยากพิกัดเดี๋ยวพี่สองจะปักหมุดไว้ให้ที่คอมเมนต์นะครับ